คำถามต่อมา ก็คือพี่วีอ่ะ ไปหาข้อมูลมาก็ได้เห็นว่าตอนนี้เนี่ยมันมีการถ่ายทำซีรีส์ของนายอยู่
อืม
แล้ว นายเนี่ยก็จะรับบทเป็นท่านชาย Cheng Lang
อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เล่านิดนึงว่า character ท่านชาย Cheng Lang เนี่ยเป็นยังไงหรือซีรีส์เรื่องนี้มันเกี่ยวกับอะไรอะไรอย่างเงี้ย เล่าได้ไหมเอาเท่าที่ได้
เอาเป็นว่า
เอาเท่าที่ได้
น่าสนใจมากๆเลยครับ เพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมีการพลิกไปพลิกมาเยอะมากๆแล้วก็ตัวละครในเองก็ มีส่วนเกี่ยวข้องอะครับ อืมแล้วก็
ตัวละครนี้หล่อไหม เดี๋ยวฉันถามนาย
พี่อันนี้พูดเองไม่ดีมั้ง
นี่
แต่ว่าเมื่อกี้พูดอะไรอ่ะ
ของแบบนี้ต้องให้คนอื่นเขาชมใช่ไหมเราพูดเอง
อ่า
ไม่ดีใช่ไหม character
อ๋อแล้วก็ character นี้ ทุกคนอาจจะไม่ได้คุ้นชินกันเวลาในแสดงครับอาจจะเป็น character ที่สวิต กับ character จริงๆของนายในเรื่อง
โอ้ ฮะ รอดู character นี้อาจจะไม่ใช่ character ที่เป็น character ตัวของนาย พลิกบทบาทใช้คำนี้ได้ไหม
อืมนิดนึง
นี่ก็ถามเยอะไงนี่ก็ถามเยอะขึ้นเรื่อยๆเสียวเหลือเกินเดี๋ยวผู้จัดการจะมาหยิกหลังนะฮะอ่ะแต่ต้องไปต่อเราจะมีโอกาสได้ดูกันเร็วๆนี้ไหมยังไงสำหรับซีรีส์เรื่องนี้
ซีรีส์เรื่องนี้กำลังถ่ายทำอยู่ครับแต่ว่าซีรีส์เรื่องอื่นๆอีกสองเรื่องน่าจะปีนี้น่าจะมีโอกาสได้ดูกัน
ติดตามกันให้ได้สองเรื่องที่ว่านี้ถ่ายทำจบหรือยัง
ถ่ายทำจบไปแล้วครับ
แล้วนะจบแล้วนะโอเคจะได้รอดูกันนะครับผม